มีผลทำให้เกิดเรื่องมะเร็งของระบบเลือด มีทฤษฎีที่บอกว่าทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นได้ สวัสดีค่ะ หมอไฟนะคะ จากเพจหมออยากเล่าฟังหน่อย by มิตรไมตรีนะคะ วันนี้ก็จะขอผันตัวมาเป็นสายหวานนิดนึงนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะคุยกันถึงเรื่อง Light Low Sugar หรือว่า Low Calorie เนี่ยดีจริงๆหรือเปล่านะคะ ปัจจุบันนี้นะคะ เราจะเห็นผลิตภัณฑ์มากมายเลยนะคะ ที่ใช้สารให้ความหวานแทนน้ำตาลที่นิยมที่สุดเลยเนี่ยก็หนีไม่พ้นเจ้าตัวนี้เลยค่ะแอสปาร์แตมนั่นเอง หรือว่าจะเรียกว่าตาลทิพย์ก็ได้นะคะ รู้จักกันใช่ไหมล่ะคะ ตาลทิพย์ทิพย์ทิพย์
ตาลทิพย์
หลักๆเนี่ยก็จะเป็นพวกน้ำอัดลม โยเกิร์ต พุดดิ้ง หมากฝรั่งต่างๆนะคะ ซึ่งเจ้าตัวแอสปาร์แตมเนี่ยนะคะ ประกอบด้วยองค์ประกอบหลักๆสองชนิดนั่นเองนะคะ ก็คือตัว aspartic acid แล้วก็ฟีนิลอะลานีนซึ่งเป็นกรดอะมิโนชนิดหนึ่งค่ะ ตัวแอสปาร์แตมเนี่ยให้พลังงาน สี่ กิโลแคลอรี่ต่อกรัมนะคะ ซึ่งเท่ากับน้ำตาลปกติเป๊ะๆเลยค่ะ อ้าว ตัวแอสปาร์แตมเนี่ยนะคะจะมีความหวานมากกว่าน้ำตาลปกติถึง สองร้อย เท่าเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้ในปริมาณที่เล็กน้อยเนี่ยก็ทำให้สามารถให้ความหวานเท่ากับน้ำตาลปกติได้แล้วละค่ะต่อไปนะคะเรามาฟังข้อดีกับข้อเสียของเจ้าแอสปาร์แตมตัวนี้กันค่ะ ข้อดีข้อที่หนึ่งเลยนะคะ ก็คือการใช้แอสปาร์แตมกับการควบคุมน้ำหนักหรือว่าการลดน้ำหนักนั่นเองค่ะ เราก็จะได้ทานของหวานขนมที่เราชอบนะคะ โดยได้รับแคลอรี่ที่ต่ำลง ก็พบว่าได้ผลนะคะ ในคนที่ติดของหวานมากๆ หรือว่าคนที่มีน้ำหนักเกินมากๆนะคะ แต่ว่าในคนที่น้ำหนักไม่ได้เกินมาก ไม่ได้ติดของหวานมากๆเนี่ยการใช้สารให้ความหวานแทนน้ำตาลกับการลดน้ำหนักเนี่ยยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ค่ะ ก็ข้อดีที่สำคัญอีกข้อหนึ่งก็คือไม่ทำให้ฟันผุนั่นเองค่ะ ส่วนข้อเสียเจ้าตัวแอสปาร์แตมนะคะ มีทฤษฎีที่บอกว่าทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นได้ค่ะ อ่าพูดอย่างนี้เราสงสัยเลยใช่ไหมคะ มีการศึกษาว่าแบบนี้ค่ะ โดยในพฤติกรรมของคนปกตินะคะ ที่ใช้เจ้าตัวแอสปาร์แตมเนี่ยก็จะคิดอยู่ตลอดค่ะว่าเราเนี่ยควบคุมแคลอรี่ได้ระดับหนึ่งแล้ว ก็คือจะส่งผลให้เราเนี่ยไปหาทานของหวานเนี่ยเพิ่มขึ้นไปอีก ทฤษฎีที่สองนะคะก็คือพอเราใช้สารให้ความหวานแทนน้ำตาลทำให้ได้ปริมาณแคลอรี่ที่ลดลง ก็ไม่ได้ทำให้กระตุ้นให้ร่างกายรู้สึกอิ่มค่ะทำให้ร่างกายเนี่ยหิวเพิ่มขึ้นเพื่อที่จะได้รับแคลอรี่มากขึ้นเพื่อมาเป็นพลังงานนั่นเองค่ะ ส่วนข้อเสียข้อที่สองก็คือแอสปาร์แตมกับการเกิดมะเร็งนั่นเองค่ะ สมัยก่อนเนี่ยมีการวิจัยการทดลองแล้วก็มีผลจริงๆนะคะว่าการใช้ตัวแอสปาร์แตมเนี่ยมีผลทำให้เกิดเรื่องมะเร็งของระบบเลือดแต่ว่าเป็นการทดลองในหนูทดลองเท่านั้นค่ะสาเหตุเกิดจากการย่อยสลายของเจ้าตัวแอสปาร์แตมนะคะจะได้เป็นตัวเมทานอลแล้วก็ตัวฟอร์มาลดีไฮด์ซึ่งสองตัวนี้ค่ะเป็นสารก่อมะเร็งได้นั่นเองนะคะแต่ในปัจจุบันนะคะเรามีการวิจัยแล้วก็การรับรองที่แน่นอนแล้วนะคะว่าการบริโภคเจ้าแอสปาร์แตมเนี่ยถ้าไม่เกิน สี่สิบถึงห้าสิบ มิลลิกรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่งกิโลต่อวันนะคะเปรียบเทียบง่ายๆนะคะก็คือการรับประทานน้ำอัดลม ยี่สิบ กระป๋องขึ้นไปต่อวันเนี่ยนะคะถ้าไม่เกินนี้ก็คือไม่สามารถทำให้เกิดมะเร็งได้แต่อย่างใดเลยค่ะมาถึงข้อควรระวังในการใช้เจ้าตัวแอสปาร์แตมข้อแรกเลยนะคะก็คือคนที่เป็นโรคฟีนิลคีโตนยูเรียหรือว่า พี เค ยู นะคะผู้ป่วยกลุ่มนี้จะไม่สามารถย่อยตัวฟีนิลอะลานีนซึ่งเป็นองค์ประกอบของเจ้าตัวแอสปาร์แตมได้ค่ะพอเกิดการสะสมมากๆก็คือจะทำให้มีความเสียหายต่อด้านสมองได้นั่นเองนะคะข้อที่สองคือพวกผู้ป่วยจิตเวชนะคะที่กำลังรับประทานยาอยู่ค่ะก็อาจจะทำให้เกิดความผิดปกติตามมาได้นะคะส่วนคำถามที่ว่าคนท้องมารดาที่ให้นมเด็กคนชราผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยสามารถใช้แอสปาร์แตมได้หรือเปล่านะคะตัวนี้ทาง เอฟ ดี เอ ก็รับรองค่ะว่าสามารถใช้เจ้าตัวแอสปาร์แตมได้อย่างปลอดภัยไม่สามารถทำให้เกิดปัญหาใดๆค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะฝ้ายอยากแนะนำทุกคนให้ไม่ติดการทานรสหวานนะคะไม่ว่าเราจะเลือกทานสารให้ความหวานแทนน้ำตาลหรือว่าตัวน้ำตาลปกตินะคะก็อย่าลืมที่จะออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดีแบบยั่งยืนนะคะเราจะได้หุ่นดีแบบปังปุริเย่กันไปเลยค่ะ